ทีนี้บางครั้งนะครับต่อ 2 จอยแล้วมันมีจอยหนึ่งมันบังคับไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะเราก็มาเซตจอยได้นะเซตจอยเองก็ได้ครับมาที่ตัวนี้ config นะครับ มาที่ Gamepad Setting เนาะ แล้วก็เนี่ยมันจะมี pad 1กับ pad 2เนี่ยก็คือจอย1กับจอย2นะครับ โอเคนี่คือ pad 1นะครับ ที่การเซตเราก็เอาเมาส์มาจิ้มทีละตัวเลยอันนี้ L1 ใช่ไหมกดคลิกซ้าย มันก็จะขึ้นเนี่ย please enter input L1 แล้วก็กด L1 ที่จอย L ก็คือ left นี่มันถ้าเกิดสำเร็จมันจะขึ้นว่า success นะครับ ทำอย่างเงี้ยทุกปุ่มเลย L1 แล้วก็ L2 กด L2 อันนี้ R2 นะครับก็ R2 R1 R1 ที่จอยนะครับปุ๊บ โอเค success D-pad คือตรงนี้นะครับก็ขึ้นก็กดตามนี้เลยครับ ลง ซ้ายแล้วก็จิ้มขวาแล้วก็ขวา analog left ก็คือตัวนี้อันล่างเนี่ยอันที่3เนี่ย อันนี้ขึ้นตามมันเลย right ก็กด analog ตามทางขวา ลงก็กดลงครับซ้ายก็กดซ้าย ตรงกลางให้กด ลงไปตรงๆตรงกลางก็กดตรงกลางตรงปุ๊บนี่ให้มันดังติ๊ก ส่วนด้านขวาเนาะด้านขวามีปุ่ม select select อยู่นี่นะครับ select start ก็กดคลิกที่ start แล้วก็ start อนาล็อกกับเมาส์ไม่ต้องอ่ะมาที่ปุ่มสามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยม วงกลมก็ตามตำแหน่งเลยครับ กากบาทก็ปุ่ม A ของจอย สี่เหลี่ยมก็ปุ่ม X ของจอย ส่วน right stick ก็ตรงนี้ ก็กดขึ้นอันนี้กดก่อนกดขึ้นก็ขึ้นที่จอยขวาก็ขวาอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะแต่ก็เซตไปเถอะ ล่างครับ ซ้ายก็กดซ้ายดันไปทางซ้ายตรงกลางก็กดจิ้มตรงๆ ถ้าปุ่มไหนบางครั้งกดไม่ค่อยติดเนี่ยเราก็พยายามกดใหม่นะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละเสร็จแล้วกด apply จอย2มาที่จอย2นะ จอย2กดคลิกครับมือปุ๊บ จอย2ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมจอย2เนี่ยก็เนี่ยทีละปุ่มไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันอาจจะไม่ติดเพราะว่ามันไม่มีใช่ไหมพอเรากด คลิกที่ตัวคอม L1 เรากด L1 เนี่ยมันจะขึ้นแปลว่าอันเนี้ยเสร็จได้ถูกต้อง L2 ก็กด L2 เนี่ยมันก็จะขึ้น R1 ไล่ไปทีละปุ่มเลยนะครับค่อยๆทำ R2 คลิกที่โปรแกรมก่อนแล้วมาคลิกที่จอยนะครับ D-pad ก็ตรงนี้ก็กด ขึ้นก็ขึ้นอ่ะ ลงก็ลงอันนี้อีกอันนึงต้องเอาเมาส์ไปจิ้มเนาะ ซ้ายก็ซ้ายอ่ะ เอาเมาส์จิ้มขวาก็ขวาครับ อันนี้ก็ left analog ก็ตรงนี้ ขึ้นก็ขึ้นครับ ลงเนี่ยถ้าเรากดปุ๊บมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ คือมันจำนะ ขวาแล้วก็ L ครับ select ก็ select select คือปุ่มนี้ start ก็ปุ่มนี้ เรียบร้อย ถ้ากดเสร็จมันจะ success นะครับ triangle ก็ปุ่ม Y ของจอย circle ก็วงกลมก็ปุ่ม B ของจอย กากบาทก็ปุ่ม A ของจอย square กด X ของจอย right analog ก็ตรงนี้ขึ้น ตามปุ่มเลยครับ ขวา ลง ซ้าย แล้วก็ R กดทิ่มลงไปตรงๆปุ๊บนี่ โอเค เรียบร้อยเสร็จกด apply ก็ใช้งาน ได้เลยครับผม